ถือเข้าบ่อก็หล่อแล้วนะครับพี่ๆครับสำหรับ Shimano นะครับเซตนี้นะครับพี่ๆ Aldebaran ปี 22 BFS นะครับประกบกับคัน Shimano นะครับ X Pi BFS 6ฟุต 3L นะครับ weight 62 ใหม่ล่าสุดทั้งคู่นะครับเข้ามาแล้วนะครับรอกันมานานมากนะครับตั้งแต่ต้นปีที่เปิดตัวนะครับวันนี้สินค้าเพิ่งเข้าในเดือนกรกฎาคมนะครับวันนี้มีซ้ายเข้ามาก่อนนะครับสำหรับ Aldebaran ปี 22 นะครับแล้วก็คัน X Pi นะครับจะมีเข้ามา 2 weight นั่นคือ6ฟุต3 BFS L นะครับก็คืองานเคาะปลั๊กงานกระสูบกะพงนะครับรวมทั้งนะครับอีกคันหนึ่งที่เข้ามาคือ6ฟุต10 M นะครับ weight 86 นะครับต้องบอกว่าเป็นคันที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากๆนะครับกับคัน X Pi นะครับเพราะว่า1นะครับราคาจับต้องได้นะครับอยู่ในงบนะครับ 7,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับและที่สำคัญเทคโนโลยีใหม่หมดนะครับถือเนี่ยนะครับตีสบายๆคันเบานะครับเซนส์สะดุ้งนะครับพี่ๆเทคโนโลยีใหม่นะครับอยากให้พี่นะครับที่สนใจได้เป็นเจ้าของกันนะครับหมดแล้วนะครับรอนานนะครับอย่างที่เคยได้บอกไปนะครับวันนี้เอามาแนะนำกันนะครับจัดเซตในเบื้องต้นนะครับสำหรับชุดงานตีเหยื่อเบาเคาะปลั๊กกระสูบกะพงนะครับส่วนนะครับ6ฟุต10 M นะครับ86นะครับตัวนี้นะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้ใหม่ล่าสุดจากค่าย Shimano ทั้งคันและรอกนะครับถือเข้าบ่อก็หล่อแล้วนะครับพี่ๆครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็ เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ